แดำเนินการต่อนะครับน,นี้อยู่ว,วันเราอยู่ตึกข้างๆกันนั้นเป็นชิปเอนจิเนียร์เป็นหัวหน้าวิศวกรเลยของทีมงานนานาชาติที่เข้ามาเก่งมากนะโหนี่ขนาดเป็นวิศวกรใหญ่เลยเขาต้องบินเขาต้องไปเขาต้องปีงไปดูจุดต่างๆว่าตรงไหนเป็นจุดอ่อนยังไงแล้วก็มาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งเก่งข้างล่างสองคนคนนี้เป็นในพันตรีเลย <S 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 ทีมงานเราอันนี้น่าจะเป็นการ นำร่างอน,นี้ผู้สืยชีวิตออกเนะี่ยเห็นว่าไม่ใช่ง่ายนะเนี่ยนี่คือท่าประหักทางที่อยูนะ่เรามาอยู่ที่ข้างตึกข้างก็เพื่อนี่ไม่อะไรเพื่อให้เห็นว่างานมันไม่ใช่ง่ายนะมันต้องค่อยเปลี่ยนก็ชิ้นส่วนของโครงสร้างแต่ชิ้นที่หักอยู่น,ะนี่คือตัวกําแพงนะมันไม่ได้ง่ายเลยแลวการกาขึ้นเนี่ยต้องเหมือนปีนเขาเลยฮนะต้องมีเสื้อกลางมีเสื้อโรยมาก็ป,ปีนขึ้นมานี่มีตรงนี้มีร่างผู้สืบชีวิตอยู่หนึ่งท่านนะเดี๋ยวจะออกนะ แต่ก็ไม่ไรก็ช่วยกันแล้วก็ก็จะมีส่วนที่น,นี้คือทีมสังชาติก็มาดูจุดต่างๆช่องต่างๆนะด้านล่างก็มีคนฝั่งนู้นก็มีทางสุนัขมีโรบอทเข้ามามีการ์ทเนศจากวลลท์ทไยุ่อยู่อันนี้เป็นตึกที่อยู่ข้างกันน,นี่คือคานที่ส่วน่เชื่อมต่อกันนะทีนี้นะทีนี้เราเรามาก็ไม่ได้ยุ่งเลยเขานะเรามาสังเกตการแต่ว่า จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจว่าอนาคตต้องเตรียมอะไรเพิ่มอันนี้ก็ตรงนี้มีร่างผู้สยชไว้อยู่หนึ่งท่านนะครับอยู่ตรงน,นี้เดี๋ยวเจ้าออกก่อนแล้วก็มีเตรียมตัว,ตวอุปกรณ์แต่ที่เหลือก็ต้องลุยต่อไปก็มีทั้งสองส่วนนะส่วนที่ล่าล่านี่ก็มีหุ่นยนต์กับมีเคนายที่ดำเนินการอยู่อาคารที่ติดก,กันเป็นอาคารเตี้ยไม่มีผลกระทบอะไร อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไมาจะมายุ่งอะไรน,นะแล้วก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าอยากให้เห็นว่าการทํางานมันดํนเนินการต่อแล้วก็มันก็ไม่ได้ง่ายมันต้องค่อยๆตรวจสอบทีละช่องทีละปล่องคนทํางานก็มีความอันตรายนะผมบอกอันนี้คือหัวหน้าวิศวกรอ,อันนี้เป็นในพันตรีเลยของทีมอาณาชาปีนเก่งมากอันนี้ข้างล่างเป็นทีมโรบอทกับทีมสุนัขทีมเคนาไเนาะ ก็พยายามไม่ร้องไม่มีการเลิกพยายามลุยเต็มที่นะครับแล้วก็นั่นเป็นทีมสุนัขอยู่ด้านล่าง<ม>ก็มีหมาบีเกิลตัวหนึ่งแล้วก็มีโรบอทที่จะเข้าไปมันก็พยายามเปิดหน้าง,งานให้กว้างสุดอันนี้เป็นตัวบีตัวตีนี่คือปล่องลิฟต์นะก็อันนี้อันนี้ภาพให้ดูว่าจะให้เห็นว่าก,กิจกรรมก็ดําเนินการต่อแต่นี่เรียนม,มันมันไม่ได้ง่ายเพราะว่ามันมีความสลับซ้บอนนะมีคนถามว่าทำไมไม่ยกออกเลยยกไม่ได้ง่ายนะดูแต่ละชิ้นนะ แล้วมีความผูกพันตอน่อเด้อเอาอย่างเช่นถ้าเราดูเชยวยอลตัวนี้ผนังตัวนี้ถามว่าจะยกออกไงเหล็กทั้งหมดยังอยู่เลยยังเชื่อมอยู่กับด้านล่างฉะน้ะถ้าจะยกออกก็ต้องตัดเหล็กนะเะั้นก็มันก็มีความละเอียดอ่อนอยู่นะครับมันจะเห็นว่าจะเห็นมันมันการทําไม่ได้ง่ายนะก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปก็เราต้องให้กําลังใจผู้ที่ทํางานเราเองไม่รู้เรื่องหรอกผมก็มาน,นั่ง o b s e r v สังเกตการแล้วก็ดูว่าอ่นะอันนั้นคือน้องเคนายที่เป็นบีเกิลนะน่ารักดี เห็นไหมทีเข่ามันก็มาช่วยดมนนี้เป็นทีงานกทมน,นะอยู่ด้านล่างแนละ้วเปิดหน้าง,งานหลายอันนะก็พยายามนะค,ครับนะเาก็ต้องบอกว่าทํางานเต็มที่แนละ้วทุกคนที่คนที่ต่อว่าทีมงานว่าทางานช้าก็ขอให้เข้าใจสถานนะหน้าง,งานนะว่าไม่ได้ง่ายนะอย่างนี้ถามว่าเราจะยกไอ้ลิฟต์คอทั้งอันนี้ออกอยังไงน,นี่อยู่กลางกลางกทมละภูมเลยนะตรงนี้ คนที่ขึ้นไปก็เดี๋ยเหมือนว่าเหมือนกับปีนเขาเลยนะก็มีเชือกโรยเชือกโรยปีนขึ้นกันนะมันก็ขอให้เข้าใจกคนทํางานด้วยว่าไม่ได้ง่ายนะไม่ได้ง่ายก็ยแต่ละจุเดเราก็พยายามดูตามโครงต่างๆพยายามเข้าไปดูตามข้อตามโครงที่มีโอกาสนะครับไม่เป็นไรนะก็ ก็ไปขอกำลังใจใทีมงานครับนะเพราะงานมันยากนะแล้วก็ไม่ใช่งานปกติที่เราเจอทุกวันน้องบีเกิลหาอะไรนี่ลูกมีทีมหุ่นยนต์ด้วยนะครก็ทีมหุ่นยนต์ที่เข้าไปตรวจตามซอกตามโพรงต่าง ก็เปิดหน้างานหลายจุดข้างล่างก็ล้อกันไปข้างบนก็ค่อยๆทยอยนะจนดูสเกลมันใหญ่นะเพมันนะก็ให้กำลังใจทุกคนนะผมเองไม่ได้มีความรู้หรอกเราก็แต่เราเป็นผู้ประชาการเราต้องมาดูสถานการณ์แล้วก็ดูว่าเขาขาดหรืออะไรบ้างนะแล้วก็ทีมดาราชาติก็เข้มแข็งนะเก่ง่อนึึงเขาลุยเลยพิเคะร์ตีนลุยหาช่องเนี่ยคนที่บอกเลย คนนี้คือหัวหน้าใหญ่ชีปเอนจิเนียร์เขายคนเดียวเห็นอยู่นี้ผมไม่ได้ทำอะไรนะผมไม่ได้กดจอผม,ผมไม่ได้ทําอะไรเลยผมยืนอยู่ข้างนอกสังเกตการ์นะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือก็แค่อยากจะสายทอดความยากลำบากนะก็ไม่ได้ง่ายใคาบอกว่าทำไมไม่ทำเร็วๆโอ้มันก็ต้องคำนึงถึงคนที่ติดค้างด้วยแล้วคนที่ทำงานอยู่ด้วยนะครับ ก็เป็นห่วงก็ทุกคนแหละเพราะว่าเนี่ยจะขึ้นบางทีสะดุด oh. ท okay. ีก okay. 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 ็อาจจะตายได้เลยนะถ้าเกิดสะดุดแค่สะดุดขาตัวเองเนี่ยตกมาเป็นส so ิบสิบเมตรได้เลยต้องระวังนะครับอย่างเมีหลายทีมนะเปิดหน้างานหลายทีมนะโอเคก็เราอยู่อีกตึกหนึ่งที่ตึกติดกันแต่ไม่นี่ตึกจอดรถมั้งตอนนี้เป็นจุดที่เหมือนกับเชื่อมกับตัวอาคารหลักแต่ว่ากระพังแต่ตึกจอดรถไม่พังเพราะมันเตี้ยบต่อเตอก็ยังอยู่ดีฮะไม่มีหนาเลย วันนี้ก็เราจะอยู่ที่นี่นานหน่อยจะได้สังเกตการต่างๆผ่านเกตต่อชั่วโมงไปแล้วนะแต่ว่าก็ถือว่าก็ลุยต่อนะไม่เป็นไรนทำเต็มที่ดูสเกลติดคนกับตึกที่มันทางลงมามัน,มนใหญ่มากนะโอเคครับประมาณนี้นะก็ไม,ไม่ไม่ได้ว่าจะโชว์อะไรแต่ว่าให้เห็นว่าทำงานไม่ได้ง่ายชิ้นส่วนแต่และชิ้นมันใหญ่ไม่ใช่ว่าจะยก ยกทีก็ต้องคำนวณเลยว่าไอชิ้นนี้หนักกี่ตันชิ้นนี้ถ้าคำนวณใช่ไหม10เมตรคูณ4เมตร40เมตรผมว่าประมาณร้อยตันนะชิ้นนี้ชิ้นแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะนะเครนเราก็เตรียมแล้วแต่ว่าจะยกไหวไหมต้องย่อยออกไหมต้องคำนวณล,ละเอียดครับไม่เป็นไรหรอกก็แล้วแต่คนฮะเราจะไปว่ากันนะทุกคนก็มีสิทธิ์ให้ความเห็นเราก็ทำให้ดีที่สุดก็อย่าไปทะเลาะกันเรื่องนี้นะ มีเรื่องที่ต้องทำอีกกันอีกเยอะครับโอเคนะก็าปน,นี้แหละโอเคครับถ้ามีอะไรขึ้น้าจะแจ้งให้ทราบนะโอเคครับ